ค่ะเอ่ออยากให้ท่านวันนี้ท่านนายกเอ่อเข้ามาร่วมฟังเป็นการเคลื่อนงานแล้วมองเป็นยังไงบ้าง
ก็ในมุมมองผมก็คือมันก็สอดคล้องกับนโยบายของผมแหละแต่ว่าคือการทำงานเนี่ยจากเดิมทีมันเพียงแต่ว่า ผมเพิ่งเข้ามาผมก็ไม่รู้ว่ามีโครงการนี้อยู่นะครับจากความรู้สึกก็คือดีใจว่าได้มีเพื่อนร่วมงานว่าเออมันก็เป็นแนวทางเดียวที่ผมคิดอยู่ว่าทำอย่างไรในชุมชนเราเนี่ย หลายๆจุดคือกลุ่มอาชีพเนี่ยบางครั้งถามว่าเขาอยากทำอาชีพเสริมแต่มันไม่มีพี่เลี้ยง ทีนี้คือได้คุยกับอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาในส่วนของ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ นโยบายแผนอะไรเนี่ยคือเอาเข้าไปร่วมด้วยนะครับไปร่วมด้วยทีนี้เขาก็จะได้ตรงนั้นมาเพราะว่าตอนนี้มาไม่เพียงแต่อบต.ป่างิ้ว เป็นทุกอบต.อย่างพัฒนาชุมชนเราเนี่ย ยังลงพื้นที่เนี่ยยังคุยกับประชาชนยังเข้าไม่ถึง ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวก็เป็นทุกที่เท่าที่สังเกตดูเพราะว่ากลายเป็นว่า <coughs> พอเวลามีอะไรขึ้นมากลายว่าในส่วนหนึ่งคือในส่วนของนายกเป็นคนพื้นที่ บางทีต้องลงไปเองอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ถามว่า ภาระหน้าที่ของนายกก็มันก็มีหลายหน้าที่ทีนี้ตรงนี้มาในเมื่อของเรามีพัฒนาชุมชนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างในเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มอะไรตัวอะไรบางทีเนี่ยเราอยากให้ในส่วนของ เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย ได้ลงไปหาข้อมูล ว่าในส่วนของชุมชนเราเนี่ยถามว่านอกจากอาชีพเกษตรไออาชีพหลักของเราแล้วเนี่ย เขาต้องการที่จะทำอะไรอาชีพที่เสริม บางทีพอเวลาเราเอามาแล้วจะมาเข้าแผนเข้างบประมาณ มันไม่มีข้อมูลเหล่านี้เข้ามาให้เรา นี่ก็คือเป็นปัญหาอยู่ทีนี้ถ้าโครงการตรงนี้เข้ามาผมมองว่าถ้าเป็นอย่างนี้มาเนี่ยคือในส่วนของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนของเราที่จะออกไปสู่ชุมชนมันก็จะกลายเป็นว่าได้ย้อนกลับมาว่านี่นะ ชุมชน ของหมู่ที่เท่านั้นเท่านี้ของเราในในเขตที่ผมดูแลมันตกตำบล ตำบลป่างิ้วและตำบลมหาดไทยอย่างเงี้ยนี่ว่าคือเขาต้องการทำอาชีพอะไรเราจะได้ตั้งงบประมาณเพื่อไปสนับสนุนในส่งเสริมอาชีพตรงนั้นของเขาเป็นอาชีพเสริมครับ
ในในส่วนของแผนการพัฒนาด้านเยาวชนล่ะคะคือถ้าถ้าลงในตัวเด็กและเยาวชน
คือตรงนี้ที่ทำอยู่ในเรื่องของเยาวชนเนี่ยส่วนใหญ่แผนเนี่ยทางโรงเรียนจะเป็นผู้ วางแผนมาให้เราอยู่ณปัจจุบันนี้ นะครับในเรื่องของเยาวชนนี่คือเด็กภายในโรงเรียนนะ ทีนี้นอกโรงเรียนเรายังไม่มี
อ่า
ที่นี่มีกศนป่ะคะ
มีครับ
แล้วเท่าที่ฟังนี้อย่างนี้พอจะเชื่อมโยงกันได้ไหมคะกับโครงการโรงเรียน ครอบครัว
ได้ครับได้ได้ ทีนี้ตรงนี้มาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ คือถามว่าโรงเรียนครอบครัวผมว่าในอนาคตเนี่ยพอเวลาเราทำอะไรมันก็แน่นอนอ่ะมันต้องใช้งบประมาณบ้างนะทีนี้ว่าตรงนี้มาเนี่ยผมอยากให้ในส่วนของโรงเรียนครอบครัวของเรา ที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย อย่างกลุ่มที่มาวันนี้ พอเวลาเราประชาคมเนี่ยเพราะตอนนี้เขาให้ยึดแผนประชาคมเราอยากให้คนบุคคลเหล่านี้คือผลักดันงบประมาณเนี้ย โครงการนี้ให้อยู่ในแผนด้วย นี่มันเป็นอย่างนี้ทีนี้ปัจจุบันนี้พอเวลาเราไปแผนนี้จะไม่มีให้มาให้เราเลย ตรงนี้เราต้องไปเน้นกับกลุ่มเป้าหมายของเขาว่าเวลาประชาคมอ่ะเพราะว่าตอนนี้เขายึดในเรื่องของประชาคม
ก็ให้เราแทงเรื่องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ มาจากแผนประชาคมของชุมชนเลย หมายถึงว่ามีความต้องการของชุมชนน่ะ เนี่ย ทีนี้คือถ้าในส่วนของทาง พัฒนาชุมชนได้ลงพื้นที่มันก็คือเหมือนกับเราต้องไปเตรียมกันตรงนี้ว่าชุมชนเราต้องการอย่างนี้นะเราจะได้เสนอนายกแล้วเพื่อเอาไปเข้าแผน ใช่ไหมทีนี้แผนพอพอเข้าแผนงบประมาณเนี่ยมันก็ต้องผ่านสภา ทีนี้ตรงนี้เกิดว่าผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าผมเป็นผู้บริหารเป็นนายกแล้วนึกเอาเอง มันทำไม่ได้ มันต้องเอาไปผ่านสภาเขา
แต่โดยส่วนตัวนะคะเท่าที่เราเห็นภาพการทำงานวันนี้
อ๋อตรงนี้มาตรงนี้มาเนี่ยจากการทำงานตรงนี้คือจากความเป็นจริงผมเองคือถามว่าผมเติบโตมาจากไหนเติบโตมาจากกลุ่ม เพราะผมเคย และปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่อยู่ยังอยู่ของกลุ่ม เกษตรกรทำนาป่างิ้ว ทีนี้ตรงนี้ถามว่าที่ผมเติบโตได้ก็เพราะว่าผมก็วิ่งพยายามวิ่งหางบที่โน่นที่นี่มาเพราะว่าผมรู้ว่าในส่วนของเกษตรกรเวลาจะลงมือทำการเกษตรทีเนี่ยต้นทุนมันไม่มี ผมก็ต้องไปหาแหล่งเงินทุนที่ยกตัวอย่างให้ความอย่างของสหกรณ์เนี่ยเขามี เงินที่ให้เรากู้เนี่ยไม่มีดอกเบี้ยก็คือเอามาให้พวกนี้ ให้เกษตรกรของเรา นี่นี่คือที่ผมมาว่าที่มาที่ไปของผมที่ผมเติบโตได้ผมเติบโตมาจากตรงนี้ เพราะว่าพอเวลาเลือกประชาชนจะเข้าใจว่าเออเราเรายัง เป็นตัวแทนที่จะช่วยเหลือเขาตรงตรงนี้ทีนี้มันก็สอดคล้องกับอย่างที่ได้ประชุมวันนี้แหละ
ในส่วนสถานการณ์เด็กที่ตำบลเราล่ะคะเท่าที่เท่าที่ท่านมองท่าน ปัญหาเด็กเยาวชน
คือปัญหาของเด็กเยาวชนนะผมมองเนี่ย มันเริ่มจากที่ครอบครัว คือบางครอบครัวเนี่ย เมื่อตอนที่ประชุมผมก็อยากจะพูด นะฮะเพราะตรงนี้ว่าอะไรรู้ไหมบางครั้งเนี่ยครอบครัวนะ เอ่อ มีปู่มีย่ามีตามียายอยู่ ยกตัวอย่างให้ฟัง นะ พ่อแม่ ดุลูก เห็นไหมทีนี้เด็กก็พอโดนดุทางโน้นก็วิ่งมาทางนี้ทางนี้โอ๋ เห็นไหมมันมันก็จะกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยผลสุดท้ายมาเด็กเนี่ยก็คือเหมือนกับทำทำในสิ่งที่ผิดแต่มีคนโอ๋อยู่ มันก็กลายเป็นวันหนึ่งก็ไม่มีใครว่าอะไรได้เขาก็จะติดเป็นนิสัยของเขาไปจนโต เท่าที่เท่าที่ผมฟังเขาเนี่ยที่ที่เขาพูดให้ฟังเนี่ย เนี่ย
ตรงนี้ก็คือแบบแล้วอย่างถ้านอกจากผู้ปกครองแล้วล่ะคะ อันนี้นอกจากว่าต้นเหตุมาจากผู้ปกครองในส่วนในส่วนอื่นๆที่ท่านท่านมอง
คือผู้ปกครองด้วยนะตรงนี้มาเราเราเราต้องดูโดยว่าตั้งกับเด็กวัยไหน
อ่า
เอาวัยไหนนะครับอย่างอย่างอย่างวัยเล็กเนี่ย
ค่ะ
เอ่อสักไล่ตั้งแต่เกิดมาเลยดีกว่าจะไปสามขวบสี่ขวบเนี่ยกำลังเลยล่ะ
อ่า
ถามว่าถ้าพอเขาดื้อหรือเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปตามใจมันก็จะติดไปจนยันโตแหละ นะครับทีนี้พอเวลาโตไปแล้วเนี่ยพ่อแม่เอาไม่อยู่แล้ว นี่บางครอบครัวเนี่ยก็คือปล่อยปู่ย่าตายายดูแลพ่อแม่เอาไปทำงานอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วเด็กกำลังกำลังวัยเรียนก็บอกคือไปโรงเรียน เห็นไหมทีนี้ปัญหาของโรงเรียนมันทุกวันนี้ก็มีเพราะโรงเรียนเรียนเป็นเป็นอ่าภาคเช้าบ่าย ใช่ไหม อย่างเด็กบางคนเนี่ยไปเรียกไปเรียนภาคบ่ายแต่บอกพ่อแม่ไปตั้งแต่เช้าเลย นี่ก็คือ เอ่อตะเวนไปไหนไม่รู้อยู่อยู่อยู่นอกโรงเรียนนี่คือปัญหาเหมือนกันเพราะเคยคุยอยู่กับโรงเรียนว่าตรงนี้มาเนี่ยเอ่อพ่อแม่ไม่รู้หรอก
อืมอืม
ไปเข้ารอบบ่าย เนี่ย
ค่ะ
นี่ยังคนบ่ายบ่ายบางทีก็กลับมืด จนจนบางทีพ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าคำว่าเด็กนักเรียนต้องไปสามโมงเช้าอะว่างั้นเถอะ คิดว่าอย่างนั้นทุกคนแต่ปรากฏว่าที่โรงเรียนไม่ได้ไม่ได้เรียนแบบนั้น ใช่ไหมเพราะว่า ก็คงติดขัดด้วยเรื่อง อาจารย์ที่สอนหรือห้องที่เรียนไม่พออะไรก็จึงจัดแบบนี้
ก็ถ้างั้นก็ไม่ใช่หน่วยอ่าส่วนใดส่วนหนึ่งที่จะต้องช่วยกันต้องช่วยกันหมด
มันต้องช่วยกันหมดอะครับ
ค่ะ
ในแง่ของผู้ปกครองค่ะที่ยังหนักใจ หนักใจเอ้ยในแง่ของกรรมการที่ทำโรงเรียนครอบครัวค่ะยังหนักใจว่าเออวิธีการที่จะดึงครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ท่านนายกบอกว่าถ้าเกิดว่า โรงเรียนครอบครัวเนี่ยมองดูแล้วว่ามันดีแล้วถ้าทำเป็นเรื่องเป็นราวผ่านสภาประชาคมมาอย่างเงี้ยแล้วก็มาผ่านสภาผ่านประชาคมก่อนแล้วมาผ่านสภา
ครับ
ทางอบตมีอะไรที่จะช่วย ไปหนุนหรือเติมให้เขาได้ ทำงานได้
ก็
ดีมากขึ้นอะไรเงี้ย
คือคือตรงนี้ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยนะก็แต่ต้องผ่านขั้นตอนอย่างที่ว่านะนะหมายว่าเอ่ออาจจะมีวิทยากรมาแต่ละหมู่สมมุติเอาเราจะทำโครงการละว่าเอ่อในส่วนของชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ คือพอเวลาประชุมเนี่ยเขายังอิงกับเอ่อ ยังไงอะ เบี้ยประชุม นะทีนี้จากความเป็นจริงเนี่ยเราถามว่าฐานะการเงินในส่วนของอบต.ป่างิ้วก็ไม่ได้ว่ามีเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือเพียงแต่อยากว่าหนึ่งให้ความรู้ ทีนี้เท่าที่ผมดูแล้วอะอย่างที่พูดกันเมื่อตอนอ่าช่วงที่ประชุมเนี่ยคือครอบครัวเนี่ย ครอบครัวที่เข้ามาเป็นแกนหลักเนี่ย เขาต้องทำให้ข้างเคียงให้เห็นก่อนว่า เออลูก แกดีนะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันกลายเป็นว่าก็ยัง ในในในส่วนของตัวเองที่เป็นแกนนำอยู่แกนหลักของเราอยู่ยังไม่ดีเลยแล้วเราจะไปดึงเขามาเนี่ยมันยาก เพราะเหมือนเขายังขาดความเชื่อมั่น ว่ามาแล้วจะดี อย่างเงี้ย ทีนี้อย่างที่เขาพูดให้ฟังว่าเอออยากเล่นกีฬามั่งอะไรบ้าง อย่างที่ผมเป็นวาระก่อนๆนั้นก็คือ สอบถามเลยแต่ละหมู่บ้านว่าต้องการเล่นกีฬาอะไรผมซื้ออุปกรณ์ตรงนั้นให้ไปเนี่ยไหมมันก็ยังแก้ไม่หาย ในส่วนตรงนี้
เอ่อจากการที่ท่านนายกได้ได้เข้ามารับฟังในครั้งนี้ค่ะ ท่านนายกมีมุมมองใหม่ๆหรือว่ามีจุดประกายอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของโรงเรียนครอบครัวตรงนี้หรือเปล่าคะ
คือตรงนี้เราอยากให้มันกระจายเพิ่มไงอย่างที่ทำวันนี้ ผมดูแล้วมันก็เพียง ถ้าพูดถึงเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ของตำบลป่างิ้วอะ มันเพียงแค่ประมาณเราหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ทีนี้มันก็คือนำร่อง ทีนี้กลุ่มนำร่องเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าวิธีตอนแรกแต่เดิมมาผมมาไม่ทันไม่รู้ว่าคัดสรรกันยังไงอะไรยังไง อย่างเงี้ย ทีนี้ตรงนี้นะตรงนั้นแหละ ทีนี้คือการนำร่องเนี่ยสมมุติว่า แต่เดิมเขาคัดมาอย่างไง ผมยังไม่รู้ว่าหรือว่าทางในส่วนของ
แต่เดิม อาจารย์ทรงพล ก็มาหารือกับท่านนายกคนเดิมค่ะ
ครับ
แล้วก็มองว่าให้ดูว่ามี มีแกนนำท้องถิ่นแกนนำท้องที่หรือว่าครูภูมิปัญญาหรือว่าผู้ปกครองผู้ใหญ่ใจดีในชุมชนที่สนใจเรื่องประเด็นเรื่องเด็กเยาวชนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับว่าอาจารย์จะมาทำความเข้าใจว่า ตัว โครงการโรงเรียนครอบครัวเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีคุณค่าความหมายยังไงใน เพื่อที่จะหาแกนหลักที่จะไปขับเคลื่อนก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเปิดเวทีวิสัยทัศน์ครั้งหนึ่งเสร็จแล้วเขาก็จะคัดเรื่องกันคนที่มาค่ะเขาก็จะคัดกันเองว่า
อืม
เอ่อใครจะเป็นครูใหญ่ ที่ทำหน้าที่จัดออกแบบจัดกระบวนการเรียนรู้ประสานการมีส่วนร่วมของ พ่อแม่ผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ย กับกรรมการด้วยกันอะไรเงี้ย ก็เลยเขาคัดเลือกกันเองค่ะ ก็ดูว่า ก็คือเน้นว่าสมัครใจ งั้นทุกคนก็มาด้วยความสมัครใจแล้วก็เสียสละอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ได้มีงบประมาณอะไรมาหนุนอะไรเงี้ยค่ะ
ทีนี้ทีนี้คือ
แต่ทางอบตก็ไม่ได้หนุนค่ะ
ครับ ทีนี้ตรงนี้ในมุมมองของผมเนี่ยคือมองอย่างนี้ คือถามว่าผมจะสนับสนุนถามว่าในส่วนของอบตเนี่ย มันเป็นสองตำบลรวมกัน
อืม
ทีนี้พอที่ผมพูดให้ฟังว่าถ้าเรามองว่า เราอยากจะให้มันเดินหน้าด้วยดีเนี่ยมันควรมีที่ป่างิ้วด้วย ถามทำไมผมถึงคิดอย่างนั้น ป่างิ้วมีเจ็ดหมู่บ้าน มหาดไทยมีหกหมู่บ้าน พอเวลาประชาคมทุกคนต่างคนต่างผ่านแต่แล้วถามว่าพอเวลามาในที่ประชุมสภาเนี่ย
อืม
มันต่างกันเห็นไหมที่โน่นหกหมู่ ที่นี่เจ็ดหมู่ ทีนี้มันก็คล้ายว่าอย่างผมเองเนี่ยถามว่าผมเห็นด้วยกับกิจกรรมนี้ที่ว่ามีโรงเรียนตรงนี้ถ้าผมสนับสนุนงบประมาณไปได้ด้วยอำนาจของตัวเองอย่างเงี้ย ผมก็พอทำได้แต่ทีนี้คืองบประมาณของผมเวลาสนับสนุนมันต้องผ่านสภาแต่ปรากฏว่าสภาของเราเนี่ยคือในส่วนของปังเงียวมันเจ็ดหมู่ เห็นไหมถ้าเกิดเขาล็อบบี้กันเนี่ยเวลาผมสนับสนุนมันยาก
อืม
ทีนี้ผมอยากว่าในส่วนของป่างิ้วเนี่ยก็คืออยากให้มีเข้ามาร่วมด้วยอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ
คือมันจะได้เดินควบคู่ไปได้มันมันมันหกกับเจ็ด
ได้เป็นสิบ ค่ะ
นี่ ทีนี้ตรงนี้มาในในส่วนตรงนี้มาเวลาผมจะใช้งบเนี่ยมันผ่านสภาพอสภาบอกไปมหาไทยอย่างเดียวอย่างเงี้ย มันก็หนักใจผม
อืม
นี่ถ้ามันเป็นไปได้อะ ผมก็คิดว่า
สาธุ
เออ แบบแบบเราขยาย ขยายเอาในส่วนของป่างิ้วเนี่ยเออใครมีใจอาสาสมัครที่จะมาร่วมตรงนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือให้เดินควบคู่กันไปอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะก็ถือว่าเป็นแผนอนาคต <laughs> ต้องรวมต้องขยายผลอีกหนึ่งตำบลแล้วทำด้วยกันเพราะจริงๆบางท่านก็สะท้อนเหมือนกันว่าเด็กที่อยู่ตำบลเองก็อยากเข้ามาร่วม
ครับ ครับ ใช่
แต่เขาไม่รู้จะมายังไงเพราะเขาไม่เพราะเขาไม่มีผู้ใหญ่ใจดีไม่มีกรรมการที่มาดู
ไม่รู้จะมายังไงผมก็ ไม่ใช่ นั่นแหละ นี่คือในส่วนของหมอเขา ค่อนข้างกับโครงการหรืออะไรเนี้ยที่มหาไทยเขาจะ เอ่อคล่องกว่า ในการมองอะมองวิสัยทัศน์เขามองมองชุมชนไกลกว่าครับที่ถ้าเราใช้ในส่วนของ
อืม
เอ่อโรงพยาบาลชุมชนมองอะคือที่นี่จะมอง มองผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะ มันมันต่างกันเพราะของในส่วนของ เอ่อที่ มาไทยเนี่ยในส่วนของมนุษย์เขาจะมองไกล มองไกล
หมายถึงว่าจะมีรรพสตสองตำบล
คือ ครับ
อ๋อก็ต้องให้มาคุยกัน
ใช่ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นไง ทีนี้ว่าพอเวลาผม ทำงบประมาณอ่ะ คือในส่วนของสมาชิกเนี่ยเขายังไม่เข้าใจในเรื่องที่ว่าเอ้ยคนของเราไม่ได้เอาด้วยแต่ปรากฏอ่ะคนของเราคือไม่รู้ ที่ที่ที่โครงการนี้มี ใช่ไหมอย่างอย่างวันนี้เขาก็ถามแหละ เนี่ยสมาชิกที่เขาได้รับสมัครมาเมื่อวานก็ถามว่าทำไมมันมีป่ามหาไทยอย่างเดียวเหรอ
อืม
ทีนี้ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเลยก็คือเป็นครั้งแรกที่เข้ามาทีนี้ก็คุยกับพยายามคุยกับหมออยู่ว่าเออตรงนี้ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ก็คือว่าตอนแรกตอนแรกเข้าใจว่าเราก็กังวลเหมือนกันว่าเวลาเข้ามาพื้นที่ค่ะเหมือนกับว่า อ่าส่วนใหญ่แล้วจะมองว่าเอาภาระมาเพิ่ม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะงั้นก็เลยแบบว่าตอนที่ตกลงกันแรกๆเขาก็เลยเริ่มบอกเอาเล็กๆเอาเอาเท่าที่เราคิดว่ามันพอเป็นไปได้เอาที่แบบว่า
ครับ
พอที่จะมีผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่ที่แบบเห็นความสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ตอนนั้นเขาก็เลยทำเล็กๆแต่ว่าระยะยาวก็ต้องขยายเพราะจริงๆแล้ว
ครับ
ที่นี่เข้าใจว่าเป็นเครือข่ายสุขภาพตำบลด้วย
ใช่
ซึ่งเขาก็จะมีเครือข่ายอบตอีก
ใช่
หลายเพื่อนหลายคนค่ะเขาก็อยากทำแต่ว่า
ครับ นั่นแหละ
พอดีว่ามันก็เหมือนค่อยๆคนกลุ่มเล็กๆค่อยๆขยับเนี่ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าท่านมาแล้วท่านเห็นความสำคัญตรงนี้ก็ สามารถที่จะขยายได้อย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการจูนทำความเข้าใจ
ครับ
เพราะว่าแต่ละตำบลก็เขาก็จะมีคนหลักๆของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับ
ทำยังไงให้แบบมองเป้าหมายร่วมเดียวกันเนี่ยแล้วก็ขับไปเคลื่อนไปด้วยกัน
ครับ อ่า
ก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดี
ใช่ครับ
เพราะพอดีทางมูลนิธิสยามกัมมาจลตอนนี้ก็จะต่อต่อเฟสที่ว่าจะทำกับทางเจ้าหน้าที่บุคลากรท้องถิ่นเลยเพื่อที่จะได้ว่าช่วยกันดูว่าเรื่องข้อมูลนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องข้อมูลมันสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเรารู้ข้อมูลเรื่องทรัพยากรในในท้องถิ่นบ้านเราโดยเฉพาะเรื่องของคนเนี่ยค่ะถ้าเรากำลังจะต้องพัฒนาแล้วแต่ละคนก็มีพัฒนาการที่ต่างกัน
ครับ
อย่างวันที่วันนี้สะท้อนว่า วัยก็ต่างกัน <laughs> พื้นฐานทักษะชีวิตของตัวเองวิชาชีพวิชาการอะไรก็ต่างกันอย่างนี้ค่ะ
ใช่
เหมือนว่ามันเราต้องมาจัดการตรงนี้
ครับ
เราใช้ข้อมูลตรงนี้ ซึ่งถ้าท่านท่านนายกเองแบบมองว่าเออเรื่องนี้ดีแล้วสำสำคัญแล้วเอาด้วยเนี่ยเราก็ดีใจ
เพราะมันก็คือช่วยผมไปอีกทางหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
คือผมเองเอ่อจากที่ผมเป็นวาระสองวาระที่แล้วมาก็ตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสได้เข้ามาอีกผมต้องมาเล่นมวลชน
ค่ะ
เพราะในด้านโครงสร้างพื้นฐานผมชัก อิ่ม
อืม
ใช่ไหมทีนี้ผมก็กะว่าเออต้องมาเล่นชุมชนแต่ถามว่าผมก็ต้องมานั่งคิดดูว่าทิศทางผมเนี่ย
อืม
ทำยังไงเราเราเราจะลงไปกับชุมชนเลยเราจะไปทำยังไงทีนี้พอได้หน่วยงานอย่างนี้มาผมก็ถือว่าเออมันก็เบาแรงผมไปเพราะถามว่าพัฒนาชุมชนของผมที่มีอยู่เก่งไหมก็ยังไม่เก่งหรอก ใช่ไหมทีนี้ว่าได้เรียนรู้แล้วก็ได้ตรงนี้มั่งได้ประสบการณ์ตรงนี้เข้าไปนะครับเพราะว่าจริงๆมันต้องเข้าไปคลุกคลีกับเขาเลย
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเราก็ไม่ได้ใจจากเขาหรอก เพราะบางคนเนี่ยเสียเวลาเนี่ย ใช่ไหมแต่ว่าเอ่อแต่พอเราไป อำนวยสะดวกเขาถึงที่อะไรต่ออะไรเขาก็ต้องมีความเกรงใจเพราะมันจะมีอะไรต่ออะไรที่มาช่วยเขาอีก
ค่ะ
เอ่อหลากหลายอ่ะ นี่ว่าตอนนี้มาถ้าเราไปอยู่เดียวๆเนี่ยถามว่าโอกาสการช่วยเหลือมันแทบไม่มี
อืม
ใช่ไหมเพราะอย่างผมให้ไปให้คนเดียวผมก็ให้ไม่ได้ ต้องมีกลุ่มรองรับอะไรต่ออะไร
ใช่ใช่
แล้วก็
เดี๋ยวไม่โปร่งใส
อย่างกลุ่ม สมมติว่าทางนี้มาผมก็ฝากไว้ด้วยว่าตรงนี้มาเนี่ยคือผมอยากให้ไปถึงแผนถึงว่ากลุ่มเนี่ยสามารถเขียนแผนได้เลย
อ่าฮะ ค่ะ
นะว่าวางอนาคตของตัวเองเลยว่าปีปีนี้ต้องการความช่วยเหลือจากอบตเนี่ยคือจะทำโครงการอะไร
อืม
นี่ คือคือคืออยากให้ใจถึงขนาดนั้นนะ ตรงนี้ก็ต้องฝากกับตรงนี้ไว้ด้วยว่าทำยังไงที่จะช่วยตรงนี้ได้
ค่ะ ค่ะ ก็ช่วยกันค่ะ
ครับ
ลูกหลานคนไทยทั้งหมด
<laughs> ครับ
ค่ะงั้นก็รบกวนท่านนายก
ครับครับครับ
ขอบ